สวัสดีครับเช่นเคยครับเมนูไม่ง้อน้ำมัน เมนูเจแต่ไม่จำเจนะครับ วันนี้จะมาทำยอดมะพร้าวอ่อนผัดเห็ด ก่อนอื่นเลยใส่น้ำลงไปแทนน้ำมันนะครับ แล้วก็ ผมจะโขลกขิงแก่กระชายใบมะกรูดเม็ดพริกไทยสด ลงไปโขลกพอหยาบนะครับ แล้วก็ใส่พริกเหลืองด้วย ผัดให้หอมก่อน ให้เครื่องแกงมันหอมก่อน พอเริ่มหอมแล้วก็ จะใส่เห็ดหอมสดลงไปผัด ให้สุกนี่ครับ พอเริ่มสุกแล้วก็เอา ยอดมะพร้าวอ่อนที่หั่นแล้วเอาลงไปผัด ใส่ซอสเห็ดหอมลงไป แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียว นิดหนึ่ง ผัดให้เข้ากัน แล้วก็ผมจะใส่ใบยี่หร่าที่หั่นลงไปผัดก่อน ผัดให้มันสุก ได้แล้วก็ จะใส่ใบกะเพราลงไปครับ โอเคครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเช่นเคยนะครับเมนูเจแต่ไม่จำเจเนาะ ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ